ไอ้ยืนตีนั่นจะตี ไอ้เนี้ยไม่ชอบกระสุน มันกัดทุกตัวเลย
หนี
ไม่เห็นกัดอ่ะ
ไม่รู้ดิหมดแล้ว จิบจิบจิบ โดน โดน โดนสิครับจิบอย่างนี้ก็โดนสิครับ ไล่ตักลูก
ปลาตัวนี้อีกเลย
เอาก็ชะโดตัวเนี่ยตัวเลขเลยเนี่ยวันเนี้ย
ยกเลย
เอามาแล้วครับผมผลงานวันนี้ฮะ ผลงานวันนี้ครับผมมาแล้ว กินเนยกินหนอนนะครับผม ไซส์ไม่ใหญ่
ปล่อยไป
เอาจับก่อนเลย
โอ้
เอา gripper ลูก
ไม่มีไม่ได้พกมา
ไซส์ใหญ่อยู่
ปล่อยไป
โอเคโอเค เดี๋ยวรอชมผลงานต่อไปนะครับ